Welcome back to my YouTube channel New Smartphone Update The Smartphone Secret วันนี้เรากลับมาพร้อมสมาร์ทโฟนรุ่นที่หลายคนกำลังรอคอยอย่าง Redmi Note สิบหก Pro Max สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความเร็ว ความแรงและดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิม ในวิดีโอนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของมือถือรุ่นนี้แบบเต็มอิ่ม โดยเราจะพูดถึงทุกอย่างตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก หน้าจอกล้องประสิทธิภาพแบตเตอรี่ และฟีเจอร์ที่ล้ำสมัยที่หลายคนอยากรู้ เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายว่ารุ่นนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ และเหมาะสำหรับการใช้งานแบบไหนในชีวิตประจำวันของคุณ เมื่อหยิบ Redmi Note สิบหก Pro Max ขึ้นมาความรู้สึกแรกคือความพรีเมียมที่เกินราคามาก ตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีความโค้งมนจับถนัดมือ ฝาหลังมีลวดลายแบบด้านที่ช่วยลดรอยนิ้วมือ ดูหรูหราและมีความแข็งแรงพร้อมเฟรมอลูมิเนียมที่ให้ความรู้สึกมั่นคง หน้าจอที่มาพร้อมขนาดใหญ่เต็มตา ให้ประสบการณ์ในการรับชมวิดีโอ เล่นเกมหรือเลื่อนโซเชียลต่างๆ ได้อย่างลื่นไหลสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ใส่ใจทุกรายละเอียดของดีไซน์ เพื่อให้ผู้ใช้งานทุกคนรู้สึกพึงพอใจในทุกครั้งที่หยิบขึ้นมาใช้งาน หน้าจอของ Redmi Note สิบหก Pro Max โดดเด่นด้วยความสว่างสีสดและรายละเอียดคมชัดทำให้คุณรับชมคอนเทนต์ระดับ เอช ดี ได้อย่างสบายตาไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกมหรือเลื่อนดูภาพถ่ายต่างๆ คุณจะพบว่าหน้าจอรุ่นนี้ให้ความสบายตาและรองรับการใช้งานในที่กลางแจ้งได้ดีมาก ขอบจอถูกทำให้บางเฉียบเพื่อเพิ่มพื้นที่การแสดงผลทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่าถือหน้าจอขนาดใหญ่ในเครื่องที่ไม่ใหญ่จนเกินไป และยังรองรับอัตรา refresh rate ที่ลื่นไหล เหมาะกับการใช้งานทุกแบบ สำหรับระบบกล้อง Redmi Note สิบหก Pro Max ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจมาก กล้องหลักความละเอียดสูงเก็บรายละเอียดได้คมชัด ภาพสีสันสมจริง และระบบประมวลผลภาพใหม่ที่ช่วยให้ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น รูปภาพกลางคืนดูสว่างขึ้นโดยไม่เสียรายละเอียด โหมดถ่ายภาพบุคคลมีการเบลอฉากหลังที่เป็นธรรมชาติ และกล้อง ultra wide ก็ถ่ายมุมกว้างได้อย่างครบถ้วนเหมาะกับการถ่ายทิวทัศน์หรือถ่ายภาพกลุ่มเพื่อน นอกจากนี้กล้องหน้าให้ความคมชัดเหมาะสำหรับการถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอลที่ต้องการความคมชัดสูง ประสิทธิภาพของ Redmi Note สิบหก Pro Max ถือว่ารวดเร็วเกินคาดสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ทำได้ทุกงานในเครื่องเดียว ไม่ว่าจะเปิดหลายแอปพร้อมกันเล่นเกมสเปคสูงหรือทำงานหนักตลอดทั้งวันชิปประมวลผลรุ่นใหม่ให้ความเร็วที่ดีมาก การตอบสนองของระบบลื่นไม่มีสะดุด ระบบระบายความร้อนก็ถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้เครื่องไม่ร้อนเกินระหว่างใช้งานหนักๆ ซึ่งเหมาะสำหรับเกมเมอร์หรือคนทำงานที่ต้องใช้มือถือเป็นหลัก ด้านแบตเตอรี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Redmi Note สิบหก Pro Max ทำออกมาได้ดีมากด้วยแบตเตอรี่ความจุสูงที่ใช้งานได้ทั้งวันโดยไม่ต้องกังวลว่าพลังงานจะหมดระหว่างวัน ไม่ว่าจะดูวิดีโอเล่นเกมโทรหรือใช้งานโซเชียลมีเดียต่อเนื่อง ระบบจัดการพลังงานที่ชาญฉลาดจะช่วยให้แบตอยู่ได้นานขึ้น และยังรองรับการชาร์จเร็วที่ช่วยให้คุณกลับมาใช้งานได้ในเวลาไม่กี่นาที เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบาย ไม่ชอบรอชาร์จนาน อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Redmi Note สิบหก Pro Max น่าสนใจคือซอฟต์แวร์ที่ได้รับการปรับแต่งอย่างดี Interface ลื่นไหลใช้งานง่าย และมีฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ปรับปรุงภาพระบบความปลอดภัยที่รัดกุมขึ้นการอัปเดตที่สอถียรอและรวดเร็วรวมถึงการปรับแต่งหน้าจอต่างๆให้เข้ากับสไตล์ของผู้ใช้ฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ใช้งานสมาร์ทโฟนได้สะดวกและครบครันที่สุด นอกจากนี้ลำโพงของรุ่นนี้ยังให้เสียงที่ดังและคมชัดมากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูหนังหรือฟังเพลงโดยไม่ต้องใช้หูฟัง ระบบเสียงถูกปรับปรุงให้มีมิติเพิ่มขึ้น ทั้งความดังความชัดเจนและความลึกของเสียงทำให้การดูหนังหรือเล่นเกมมีความสมจริงมากขึ้น ฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือและปลดล็อกด้วยใบหน้าก็ตอบสนองรวดเร็ว ช่วยให้การปลดล็อกเครื่องง่ายและปลอดภัย โดยรวมแล้ว Redmi Note สิบหก Pro Max เป็นมือถือที่คุ้มค่าเหมาะกับทุกการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชอบเล่นเกมชอบถ่ายภาพใช้งานเพื่อทำงานหรือเพียงต้องการสมาร์ทโฟนที่ลื่นไหลไว้ใช้ทุกวัน รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วน และด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับทุกคน หากคุณกำลังมองหามือถือที่ครบเครื่อง ดีไซน์สวยใช้งานดีแบตอึดและกล้องคมชัด Redmi Note สิบหก Pro Max เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่คือทั้งหมดที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณได้ข้อมูลแบบชัดเจนที่สุดและช่วยในการตัดสินใจของคุณ ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปของเราครับ